บรรยากาศตลาดเช้าในเมืองขอนแก่นค่ะพี่น้องคึกคักขนาดเลยอันนี้เป็นตลาดเช้าค่ะบ่แม่นตลาดบ่แม่นตลาดนัดเป็นตลาดเช้า ในเมืองขอนแก่นค่ะ ข้าวโพดแหม ต้มก็มีบ่ต้มก็มีเลยตัวนี้ต้มมาไว้พร้อมก็มี ป้าดต้มใหม่ๆฮ้อนๆเลยตัวนี้ต้มไปน้ำขายไปพร้อมตัวนี้บู๊เพิ่นกำลังต้มกำลังปอกต้มอยู่พุ่นค่ะ
ออกมา เออ ไปส่งมันเลย เออ ออกมาสี่โมง
อุ้ยผัก
สามโมง
ผักอีแม่มางามแต่แม่ผักแม่
ลางามทั่วค่ำ
อุ้ยแล้วเบิ่งแน่ หัวขาวจุนพูนกินพินอยู่
หาสมบูรณ์แย่งไปเลยประเทศนอกเข้า
งามให้นี่แม่ บรรยากาศตลาดบรรยากาศตลาดเช้าค่ะ
ร้อย เหลืออยู่เท่าไหร่เนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนี่ย
ค่ะเจ็บภาพตลาดเช้ามาฝากค่ะ ตลาดเช้าในเมืองขอนแก่นค่ะ
อะไร อะไร
บักข้าวน้ำบักข้าวสดๆเลยตัวนั้นทั้งค้าทั้งขายเลยตัวนั้นบ่มี
สดสดอีหลา งามดีเกจี
บ่มีของปลอมเลยตัวนั้นมีแต่ของแท้เลยตัวนั้น
บ่เหลวของปลอมออกมาหยัง
ของแท้ๆเลย
เออ โอ้ยปวดขา นั่งพับเพียบ
ปูถุงเท่าใดแม่ปู
เศร้าเดียวมันเหรอได้นะ
เต้มันไป
มันเหรอเนาะ
เต้
ลาหาเอาหัวหน่อยนี่พอค่ำ
ปูถุงละเศร้าปูหนึ่งให้พร้อมหมกปลาซิว
เออ หกปลาซิวสิบบาทเอาไปเลย
อันนี้สิ หมกปลาซิวสิบบาทว่าซั่นพี่น้องค่ะ
จานสิบบาท
ถนนเส้นนี้นี่เป็นมีเส้นเดียวค่ะพี่น้องค่ะมีเส้นเดียวเป็นถนนเป็นขายกับข้าวบ้านบ้านหลายค่ะค่ะอยู่ในเมืองขอนแก่นค่ะ หมกปลาซิวปลาซิวหยังนอนนี่ปลาซิวหางแดงบ่แม่
แม่นค่ะแม่หางแดงนี่
อืมปลาซิวหางแดง หมกอีปูเอาอีปูในแม่ถุงหนึ่งแม่
จ้า
ปูถุงหนึ่ง
เอาหนูเอาบ่ แบบนี้ สองหัวน่ะหัวละ
ซื้อปูก่อนค่ะนี่ ค่าก็งามงามค่ะพุ่นเบิ่งดู จ้า ไปต่อค่ะพี่น้องไปหาเบิ่งยางใหม่ บรรยากาศตลาดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะคึกคักขนาดเลยอยู่ในเมืองขอนแก่น ผักนางอ่างหญ้าหลายหลาย เป็นส่วนมากจะเป็นตลาดที่บ้านอยู่น้ำกับพื้นค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นแผงก็มีแต่ว่าส่วนหน่อยส่วนมากจะอยู่กับพื้นหลายกว่า อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวปิ้งข้าวต้ม มีสุกข้าวเลยตัวนี้ ทั้งข้าวต้มทั้งข้าวบ่ต้มทั้งข้าวปิ้ง บักพริกกับปิ้งตำแก้วไปพร้อมบ่แม่ปิ้งให้ซื่อๆ
อันนี้อันนี้
โอ้ ปิ้งให้ซื่อๆกันนี่ค่ะพี่น้องบ่ต้องให้ไปหาดังฟืนดังไฟยากคน ไปปิ้งไปถาเรียบร้อยเลยตุ้มตำใบก็มี ของอยากของกินหลายอันหลายแนวค่ะเจ็บภาพบรรยากาศตลาดเช้าในเมืองขอนแก่นมาฝากค่ะ ป๊าดบักเหมาสมันหน่วยใหญ่แท้ บักเหมา อันนี้แม่หยังก็พอนี่หมูฝอยค่ะพี่น้องหมูฝอยเป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวคนน้ำพองสิยกให้เบิ่ง ถุงเท่าไหร่ค่ะนี่ ถุงละร้อยหมูฝอยค่ะพี่น้องค่ะเป็นตาแซ่บอยู่ โลหนึ่งบ่ตา เออ เป็นตาแซ่บพร้อมค่ะ ของอยากของกินได้กินบ้านๆหลายหลายค่ะพี่น้องค่ะ หลายอันหลายแนวมีหอดกระต้ม มีนฟ้าเพิ่นกระเพรามาให้พร้อมอู้ยบักฮวงนี่คือว่าเอาผงชูรสกับปลาแดกใส่เพิ่นน้ำนี่
ปลาแดกใส่อยู่แม่
โอ้ปลาแดกใส่ให้อยู่แม่มันพี่น้องใส่ให้เบิดทุแนวแล้วขาดแตาชูรสอย่างเดียวติ
จ้า แมนค่ะลงโคกเลย
โอ้เมียหอดเฮียนใส่แตาชูรสอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ใครตัวเพิ่นบ่ตำไว้ท่าพร้อม <laughs> ตำบักฮวงแล้วก็มีต้มหน่อไม้พร้อม ผักนางอ่างหยาหลายอันหลายแนวเป็นผักบ้านๆช่องคนน้ำพองค่ะคนน้ำพอง Channel จ้าขอบคุณค่ะบักลิ้นฟ้าคุณ เอ้ยปลาแดกบ้านๆเลยตัวนี้
ขายเอาหลายๆอ่านลำไย
ของกินหลายอันหลายแนวของอยากของกินของพื้นบ้านค่ะนี่ บ้านมันมีหมดชุแนวต้นสากกระเบียหอดเดียลบพุ่นละพี่น้อง อันนี้แผงนี่เป็นปูเป็นปลาบาดนี่ ปลาสดปุ้ย ก็ต้องได้ไปหาอยู่น้ำน้ำน้ำหนองยาก มีหมดชูแนวปลา ปลารสปลาหลาดมีหมดมีหอดกุ้งพี่น้อง ของอยากของกินหลายอันหลายแนวไข่เป็ดไข่ไก่ โอ้ไข่ไก่บ้านมีมีแต่ไข่เป็ด มีหอดดักแด้พุ่นค่ะ บรรยากาศตลาดนัดน้ำมื้อเช้าค่ะมื้อวันที่ มื้อนี้สิบห้าค่ำค่ะมื้อนี้เป็นวันพระ มื้อนี้สิบห้าค่ำ มื้อนี้วันที่สามเนาะแม่เนาะ โอ้วันที่สอง วันที่สองสิบห้าค่ำค่ะมื้อนี้ค่ะเป็นวันพระ อันนี้ของอยากของกินแนวกินถุงหลายอันหลายแนวมีสุกแกงค่ะพี่น้อง มีหอดปนหอดแก้ว มาเบิ่งแผงนี่บาทนี่ โอ้ย ไก่บาทนี่ค่ะพี่น้องมีทั้งเครื่องในมีทั้งโตปั๊มเลย
ไก่ ค่ะ ไก่ขายถูกค่ะ
ไก่ถูกบ่แม่
ค่ะ
โอ้ไก่ อันนี้โตละบ่แม่นี่
ค่ะตัวละหกสิบบาท
โตละหกสิบบาทครับพี่น้องโตละหกสิบบาท
ไก่สามสายพันธุ์
โตบักใหญ่เลยไก่สามสายพันธุ์แต่โตบักใหญ่
ค่ะ
โตละหกสิบบาทค่ะ คนหลายค่ะ เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากพี่ฝากน้องให้เบิ่งค่ะ เป็นตลาดเช้ายามมื้อเช้าอยู่ในเมืองขอนแก่น
นั่งหยังลูกจ้า
ไล่สดแม่แม่
นี่
จ้า
มามาอาหารการกินบ่อึดหลาย
จ้า ของอยากของกินบ้านเฮาหลายอันหลายแนว มีส่วนมากเป็นของพื้นบ้านค่ะ มีฮอดสตอเพิ่นแกะไว้ถ่าพร้อมเรียบร้อยเลยผักหวานก็ยังมีอยู่ได้ขนาดนี้นี่ ผักหวานงามงาม
ข้าวมันออกโรงทานแบบตลอดทั้งปีเลยนะ เดี๋ยวนี้มีแต่โฮมเออเดินสายเดี๋ยวนี้มีแต่โฮมโรงทานละสี่ร้อยห้าร้อย ไม่ไหวสภาพเศรษฐกิจ
โอ้ยบักขามป้อมแม่มาหน่วยใหญ่แท้ ผักบ้านบ้าน ผักอีตู โอ้ย ผักกะแยงโอ้ผักบ่แม่นผักกะแยงลืมเว้าผิดนะแม่ผักผักผักกัญญา ผักกัญญาก็มีบักกอกก็มีคัน ได้อันหลายแนวของอยากของกินพี่ผักกะแยง ผักกะแยง ปูปลาปูสด ปลาค่ะพี่น้อง ปลาดุกน้ำหมาก
สิบบาท
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ หลายคักค่ะ เป็นตลาดเช้าตลาดเช้าอยู่ในเมืองขอนแก่นค่ะมื้อนี้มีโอกาสได้เข้ามาในเมือง
อันนี้จะลงรถ เท่าไหร่ก่อน มันก็เอารถสี่ร้อยมาสี่สามแล้ว คือว่าสามร้อยห้าสิบสี่หนึ่ง
โอ้ยเห็ดมันเกิดอยู่ในตลาดตัวนี้
มันมีจังโต
เห็ดตะไคร้ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดตะไคร้เห็ดเกิดอยู่ในตลาด
มันมี
มีทุแนวเห็ดมีหอดเห็ดบดเห็ดเฟืองเห็ดฟางมีเบิดเลย อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มขนมจ้า
ไม่ซื้อนี้ ซื้อซื้อค่าจะถ่าย
อันนี้ อันนี้ขนมค่ะนี่บาทนี่ สิบบาทเท่านั้นค่ะ
ป้าขอบคุณค่ะ
หลายใส่ตัวนี้หลายอันหลายแนว
เอาอะไรดีคะ ขนมไหมคะสลัดก็มีจ้าเลือกเลยนะคะ
ผลหมากลากไม้บาทนี้
ฝรั่งโลละยี่สิบบาทชิมดูมะละกอแถม
ครับบรรยากาศน้ำมาเช้าค่ะหลายค่ะคนคึกคักอยู่ในเมืองขอนแก่นค่ะ
เมียเฮ็ดให้เขาแต่เขาเฮ็ดได้เงินแม่นบ่ออนซ่อน
เอาคือเฮ็ดดีแต่นั่ง
อ่ะ
ไง คือฝันดีแต่เฮ็ดไปเฮ็ดบับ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 แต่โอ้ยตรงนี้ มื้อนึงตกบ่หน่อยหน่วยได้นี่เนาะ
เปรี้ยวแถวบ้านไม่มีแต่เขาเถอะมันก็ได้เงินได้หมด
จ้า อันนี้เฮ็ด YouTube ค่ะนี่แต่ลง YouTube อันนี้ปั้นพร้อมบ่นางบาดนี่
อันนี้เป็นน้ำสกัดเพื่อสุขภาพค่ะแม่
โอ้ โอ้ สดสดเลยตัวนี้
จ้าไม่ใส่น้ำชงน้ำเชื่อมอะไรเปรี้ยว
บ่ได้ใส่น้ำตาลผสมเลยแม่นบ่
ไม่ค่ะเพียวค่ะแม่
ผลไม้ครับพี่น้องหลายอันหลายแนว ของอยากของกินของพื้นบ้านบ้านเฮา นี่องุ่น ผมซื้อว่าก็เจ้าว่าองุ่นแม่มดเลยเนาะเดี๋ยวนี้ โอ้ยคือเป็นตาแสบแต่มางามแต่
ตาย สิบบาทจ้าสิบบาทแถมประกอบน้ำด้วยจ้า
ล่องกองบัด อันนี้โลเท่าไหร่แม่ โลละสามสิบบาท ตัวปะ
เอื้ออย่ามากอดกันแม่
บักตัวกำละเท่าใดล่ะจ้านี่
สิบบาทจ้า
เพิ่นแถมบักกอก
แมน
เพิ่นขายบักตัวเพิ่นแถมหอดบักกอกพร้อมเลย
มาไหมจ้า
ตัวสดๆเลยของเจ้าของบอกขึ้นหลายพอแท้
ค่ะ
อืมเจ้าของสวนมาเองจ้านี่
ไล่สดก่อนเด้อ
จ้า
ไล่สดแล้ว
เจ้าของสวนมาเองเลย
แวะดูก่อนจ้า
ว่ามันเป็นมัดเด้อนี่ว่ามันเป็นกำบักไงบุญล่ะค่ะพี่น้องกำละสิบบาทเท่านั้น บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะมาฝากกับพี่ในเมืองขอนแก่นค่ะคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวเราพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าโอ้เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้ก่อนค่ะพี่น้องอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวบาดนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ